เดินเรียกครับไม่อยากมีเรื่องเฮ้ยหยุด โอ้โหเห็นอาวุธย้อนมางี้แล้วเฮ้ย
เพื่อนเล่นมึงให้เนี่ยฮะ
ใจเย็นสิครับพี่
ใจเย็นไม่ได้เราคนกำลัง หัวเสียเว้ย ไปไปที่อื่นไป
เป็นไรอะพี่
ลมไม่ดี
ลมไม่ดี
เออ
ทำไมไม่เคี้ยวจิ๊กเกล็ดเลย หาอะไรเคี้ยว
กูเนี่ยลมเสีย
ลมเสีย
เออ
ทำไมไม่หาที่ปล่อยลมเหรอครับ
ผิดป่ะ ไอ้ลมอย่างนั้นกูไม่อั้นไว้หรอก
แสดงว่า พี่ อารมณ์ไม่ดี
เออ
หัวร้อนนะ
กำลังหงุดหงิดอะหัวร้อนอะหัวร้อนอะมึงเข้าใจไหม
พี่กำลังจะไปไหนล่ะครับพี่
จะไปข้างหน้าโน่น
แล้วพี่มาจากไหนอะครับ
มาจากข้างหลังเนี่ย
และข้างหลังที่พี่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหนครับ
ในเมืองไง
ในเมืองเหรอครับพี่
มาถามเอาอะไรเนี่ย
พอดีเลยพี่ผมเนี่ยมาจากข้างหน้าจะไปข้างหลัง แล้วไอ้ ข้างหน้าผมเนี่ยก็คือบ้านนอก
เออ
ผมก็เลยจะเข้าไปในเมืองพอดี
ก็ไปสิ
ไม่ใช่พี่คือผมมีธุระกับคนในเมืองไงแล้วผมเป็นคนบ้านนอกไง
อืม
เจอพี่พอดีแล้วผม
อืม
รบกวนพี่หน่อย
รบกวนอะไร
สักครู่หนึ่งจะถามพี่หน่อยพอดีว่าแม่ผมเนี่ย เป็นหนี้คนในเมืองเขาอยู่และแม่ได้ใช้ให้ผมมาใช้หนี้แทนแม่เขา
อะไร อืม อืม
ผมรู้จักแต่ชื่อไง
ใช้หนี้เท่าไหร่
รู้จักแต่ชื่อแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าตาเลย
เดี๋ยวมึง
ในเมื่อเจอพี่พี่เป็นคนในเมืองเนี่ยพี่อาจจะรู้จักไอ้คนคนนี้ก็ได้เจ้าของหนี้เนี่ยครับพี่
มันมันไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูหรอกคนในเมืองนี่มันใหญ่โตมากนะมันใหญ่โตมากไม่ใช่ว่ากูจะรู้จักทุกคนนะไม่ใช่อยู่ในเมืองเนี่ยไม่ได้จะรู้จักทุกคนทีนี้มึงเป็นหนี้เงินเขาเนี่ยเท่าไหร่
โอ้พี่ ก็ สามพันนะพี่
สามพันโอ้ยทำที่โดนโกงเลย
มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะพี่นะสามพันนะแล้ว
เออรู้แล้วมันไม่ใช่
คนบ้านนอกนะชาวนา จนๆอย่างผมเนี่ยกว่าจะหาได้สามพันนะมันก็โอ้โหแทบตายอะพี่
ไป แล้วเราจะไปแล้วจะไปคืนให้ใครเขาล่ะสามพันเนี่ย
คือ ผมจะบอกชื่อก่อนพี่จะรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยค่อยว่ากัน
เออ
แต่ว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นแม่ทัพนะพี่พี่น่าจะรู้จักนะ
แม่ทัพ ก็ก็แม่ทัพก็มีหลายคน
แต่พอรูปร่างพี่นี่ก็แบบดูดีมีสถุนนะนะ
สกุลสกุลพิษสกุลเพชรเพชร
ไม่เออมีสกุลนะพี่ผมเป็นคนบ้านนอกไงไม่ค่อยได้พูดพวกศัพท์แบบนี้
เออ เดี๋ยวมาช่วยแม่งเหรอ
เขาจะ ใจน้อยไปได้ นี่ เจ้าของนี่เนี่ยมันชื่อว่า ผมไม่เคยเห็นหน้าเลยนะพี่
อ่า
ถ้าพี่รู้จักพี่บอกผมนะ
ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่เคย
อืม
ชื่อว่าแม่ทัพมนตราครับ แล้วแม่ก็ใช้ผมมาทั้งที่ผมเนี่ยไม่รู้จักเลยแล้วบอกมาแค่ชื่อแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆผมเอาเงินไปให้คนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าตายเลยสามพันจะหาที่ไหนได้อีกผมก็เลยต้องเนี่ยพี่รู้จักหรือเปล่าถ้าพี่รู้จักพี่ก็บอกผมหน่อย
อืมสามพัน
สามพันนะพี่
จะเอาไปให้แม่ทัพมนตารู้จักแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าเลยไง
ครับพี่
รูปเลิฟเลยไม่เคยเห็นเลย
ลูกไม่มีเลยสักใบ
เองนั่นน่ะ
แค่หูนี่ยังไม่เคยเห็นเลยพี่เอ้ย
อ่าได้ได้ได้ เฮ้ยนี่เขาโง่ประเภทไหนเนี่ย จะเอาตังมาใช้คนในเมืองสามพันนะจะใช้นี่แม่ทัพมนตาสามพันบาทรู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา นี่พูดกันแต่เราเรานะ พอใกล้กับอีกสองกระดาน พูดกันแต่เราเราจะไปบอกใครแล้วนะ แล้วถ้าเกิดฉันบอกฉันเป็นแม่ทัพมนตาขึ้นมา <laughs> แม่เอ้ยสามพันเห็นเห็นเลยอ่ะ ลาบลอยเนี่ยหรือฉันจะได้ใส่สร้อยก็ไม่รู้ ปล่อยไปได้ไงล่ะเดี๋ยวที่วินมอไซค์นินทาก็ได้หาแล้ว บอกเป็นไปทำนินทาให้นาเบิดเดี๋ยวหลอกไปได้สามพันไปแล้วทิ้งเลย เฮ้ย
ว่าไงพี่พี่รู้จักหรือเปล่ารู้จักบอกผมหน่อย
ไอ้นุ่ม
ครับ
เราไม่โกรธเคืองเจ้าเลยที่เจ้านั้นไม่รู้จักแม่ทัพมนตรา เอาละ เราจะบอกเจ้าก็ได้ แม่ทัพมนตรา ไม่ใช่ใคร ก็เรานี่แหละแม่ทัพมนตรา เอาตังมา
เป็นแม่ทัพมนตรา
เออ
มึงตาย
อะไรเนี่ย
เอาแล้วครับ
ไอ้ไอ้
มึงไงเหรอแม่ทัพมนตรา
ไม่รู้ที่ไปที่มาครับเห็นแต่เงิน
กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่กับพี่สาวกู
ตัวจะตายไปแล้ว
ไอ้มนตราอยู่นี่
ไอ้เต่าพยายามหนี เจ้าหนุ่มสันติ